มึงไปดูไปเลยกูเดียวนียมึงไปดูเยกูเดี๋ยวนี้ปดูตมึงนมไงนพูดให้ไไอ้ีมึงเป มึงจะคุยกับคนไปได้ยัไงมึงจำไว้เลย่ชีวิตมึถ้าอยากเป็นหมอเมึงจะคุยกับคนปทำไมมึงองคุยกับใคยสมหงมหังสมหวังู้ชาย ผู้จัดกรารลกในวานนี้ใครเรียกนะกูจะคุยอะไน,นเรียกอะไรกูอยากคุยกัไบมางไม่สอนหมออะไรอย่างน,นี้อะ่ะ เรียกไงใครเป็นผู้จัดการลงไปมาอะไรอย่างเนี้ย